โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยเนาะ ก็ <laughs> ลงคลิปดึกเป็นประจำนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้เนาะ อ่า ทางเกมได้มีการอัปเดตนะครับ ก็ อัปเดตมาเยอะเกิน อัพมาทีเดียวเยอะมากเลยนะครับ ก็จะเป็น อ่า กิจกรรมอย่างแรกนะครับ ก็ดัน อ่า ปู ดันปูที่หลายๆคนคงรอคอยกันนะครับ <laughs> เออ ปูแหละ อ่า ตีเอาของไปแลกนะครับ นี่เลยของที่ใช้แลกนะครับ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่มีอะไรก็สามารถแลกได้นะครับ อย่างเช่นหมีเนาะ แลกไว้ก่อน ห้า เศษนะครับ ถ้ามันเข้าร้านค้าแรงนะครับ เราก็สามารถกดเข้ามาได้นะครับ สี่สิบห้า เศษ ก็มีติดตัวไว้อุ่นใจดีกว่านะครับ ห้า เศษเนาะ หรือไม่ก็ อ่า ส่วนตัวผมแลกกุญแจสมบัตินะครับ กับทองเนาะ ของจำเป็นนะครับ อ่า อย่างต่อไปนะครับ ดินแดนมหัศจรรย์นะครับ รอบนี้รู้สึกว่าจะเป็นสัตว์ขี่นะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนด้วงนะครับ ออปติมัสนั่นเอง อันที่สองก็เป็นแล้ว เฮ้ย รถแท็กเตอร์มาแล้วว่ะ เอาว่ะ อ่า อันแรกเนาะ ออปติมัสนะครับ นี่เลย มันออปติมัสตรงไหนวะเนี่ย ด้วงกว่างชัดๆ ก็ อ่า หลายๆคนคงเจอมาแล้วนะครับ บ่มเดียวหายนะครับ ถึกด้วย <laughs> แล้วก็ต่อไปเป็นรถไถนะครับ อ่า รถไถนะครับ ความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มองข้ามกับ ห้าสิบ เพิ่มความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามชั้น เอฟเฟกต์ อ่า เป็นเมตาอยู่เซิร์ฟนอกอยู่พอประมาณนะครับ สำหรับ อ่า สัตว์ขี่ตัวนี้เนาะ แล้วก็สำหรับสายเติมนะครับ ใครที่ต้องการเพชรด่วนๆนะครับ หรืออยากได้เพชรเยอะๆนะครับ แล้วก็เติมไม่รู้จะเติมแพ็คไหนนะครับ แนะนำให้เติม อ่า ticket มาเสร็จแล้วก็เอามาสุ่มตรงนี้นะครับ เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งนะครับ มันจะได้อัตราการแลกเปลี่ยนเยอะกว่าชาวบ้านเขาเนาะ ก็อย่างเช่นปกตินะครับ ใช้ ticket หนึ่งร้อย แลกเพชรหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าใช้ อ่า ซื้อกิจกรรมตรงนี้นะครับ ticket เจ็ดสิบห้า นะครับ มีโอกาสได้ตั้งแต่ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับ เก้าสิบ ขึ้นไปครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนาะ อ่า กิจกรรมซันโบจบแล้วนะครับ โห ไม่ได้แลกอะไรเลย อ่า ไม่ได้ มีแต้มอยู่เนาะ <laughs> อ่า ไม่ได้แลกอะไรเนาะ แล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยนะครับ กิจกรรมนี้ อ่ะ กดทองมาครับ ช่วงนี้จำเป็น เจ็ดร้อย อ่า สัตว์ เลี้ยง โอเค ใครที่ขาดเหลืออะไรนะครับ สามารถ มาแลกตรงนี้ได้นะครับ ก็ร้านค้าแรงรีแล้วเนาะ สำหรับใครที่ขาดเศษนะครับ อ่า ในสัตว์เลี้ยงตำนานก็จะมีเซริว เบียโกะ ชูชูคุ เกียนบุ ราชันเตโชนะครับ ใครขาดอะไรก็สามารถแลกได้เนาะ อ่า อย่างอื่น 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 น่าจะหมดแล้วนะ เข้ามาทีเดียวแบบสองกิจกรรมเลยนะครับ สำหรับไอ้นี่ อันนี้นะครับ อ่ะ คลิปส่งท้ายเนาะ เดี๋ยวผมก็จะมา เอ่อ ย่อยผลึกสักนิดหน่อยนะครับ ก่อนไปนะครับ ผลึก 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 อ่ะ ประจุนะครับ พูดผิดเนาะ ก็มีหลงมีลืมกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ประจุ สีเขียวสีอันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมาทำลายนะครับ นี่ครับ ถู เยอะจัด อ่ะ เรียกทั้งหมดเลยนะครับ กดทำลายไปเลยนะครับ ย่อย ก็เราจะได้เศษ อ่า ของมาแบบนี้นะครับ อ่า สามสิบแปด อ่า สำหรับเศษนะครับ ก็มาตรงคราฟนะครับ ไอเทมอื่นๆนี่ครับ เศษที่ได้มานะครับ ก็จะเอาไปเปิดอีกทีหนึ่ง เฮ้ยชึบ ประมาณนี้ อ่ะ ไปไหนแล้ววะ อันนี้ไงครับ โอ้โห มีอยู่สิบสามอัน แค่ อ่ะ กดไป สิบ อันแรก ก็ระดับสีฟ้าอย่าไปสนใจอะไรมากนะครับ ให้ใช้ระดับสีม่วงขึ้นไปนะครับ หรือใครอยากจะหามีวิธีลัดอยู่นะครับ ก็จะเป็นร้านค้าแรงเนาะ ตอนนี้ได้ทำการ อ่า รีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รีของข้างในเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาแนะนำนะว่าควรเลือกอะไร อะไรไม่ควรเลือกนะครับ ก็จากที่ดูแล้วก็ปืนลูน่านะครับ ก็ไม่เก่งแล้วนะครับตอนนี้ น้ำเต้านะครับ ก็ไม่รู้มาทำไมนะครับ เอามาเก๋ๆ เอาไว้ในคลังก็ได้นะครับ ส่วนบิสกิตนะครับ เอามาทำจัดฝูงก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับแกนศิลาสีม่วงนะครับ อ่า สำหรับใครที่เปิดอาวุธเมื่อกี้นะครับ แนะนำให้ซื้อตรงนี้ไปสี่เม็ดนะครับ อ่ะ จับจ้าไปเลย อ่า อย่างที่เห็นนะครับ เหมาทองกับเหมาสัตว์ขี่ครับ <laughs> ในนี้ควรซื้ออะไรครับ สองอันนะครับ <laughs> ซันโว เหมามาครับทอง อ่า วันที่สิบห้า อ่า น่าจะเก็บทันอยู่นะ โอเค ส่งท้ายอีกทีหนึ่ง ผลึกธาตุครับ มีทองอยู่หนึ่งล้านนะครับ ผมจะกดหมดเลยนะครับ ตอนนี้อยู่สองร้อยสี่สิบนะครับ กดไป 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 อื้อหือ พลังไม่ทันเพื่อนแล้วครับ ยำไปเรื่อยๆครับ สองร้อยห้าสิบ ก็เพื่อนไปสามร้อยบวกแล้วนะครับ ก็จะรีบตามเพื่อนไปนะครับ ตอนนี้หาทองอยู่นะครับ อืม สองร้อยหกสิบ น่าจะได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โอ้โห ล้านละ สามสิบ โอเค ขอหยุดไว้ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวปลดล็อกเลเวลหนึ่งร้อยต่อไปก็น่าจะเป็นพลังแห่งเวลาตรงนี้นะครับ ความเร็วสัตว์เลี้ยงบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ น่าจะจ้าบน่าดูนะครับ จึ๊บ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  โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับ โอเค อ่ะ ผมลืมเพื่อนไปเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ